พระคาถาอิติปิโสแปดทิศ พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมาแต่โบราณ พระเถราจารย์ยุคเก่าทั้งหลายใช้สวดสาธยายเป็นประจำทุกเช้าค่ำ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก อิระชาคะตะระสา บทนี้ชื่อกระทู้เจ็ดแบก ประจำอยู่ทิศบูรพา หรือทิศตะวันออก ติหังจะโตโรถินัง บทนี้ชื่อฝนแสนห่า ประจำอยู่ทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปิสัมระโลปุสัตพุทธ บทนี้ชื่อนารายณ์เกลื่อนสมุทร ประจำอยู่ทิศทักษิณหรือทิศใต้ โสมานะกริถาโท บทนี้ชื่อนารายณ์ถอดจักร ประจำอยู่ทิศหรดี หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ พระสัมสัมวิสะเถพะ บทนี้ชื่อนารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพ ประจำอยู่ทิศประฉิม หรือทิศตะวันตก คะพุทธปันทูธรรมวะคะ บทนี้ชื่อนารายณ์พลิกแผ่นดิน ประจำอยู่ทิศพายัพ หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ วาโทโนอะมะมะวา บทนี้ชื่อตวาดฟ้าป่าหิมพานต์ ประจำอยู่ทิศอุดร หรือทิศเหนือ อวิสสุนุสสานุสติ บทนี้ชื่อนารายณ์แปลงรูป ประจำอยู่ทิศอีสาน หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ บูรพากระทู้เจ็ดแบก อาจารย์จำแนกไว้บูชา เสกข้าวกินทุกวัน อาจป้องกันเครื่องศาสตรา อันหนึ่งภาวนาแล้วหันหน้าสู่ช้างสาร อาจหักงวงคชาด้วยพลาอันห้าวหาญ มีกำลังเหลือประมาณยิ่งช้างสารอันตกมัน ฤาษีทั้งเจ็ดองค์ท่านดำรงอยู่ทิศนั้น เมื่ออภิวันหันพักนั้นทางทิศบูรพา อาคเนย์ฝนแสนห่าใช้ภาวนาคราเดินทาง ถึงเดินสิ้นทั้งวันเรื่องน้ำมันนั้นอย่าระคาง เสกหมากรับประทานพลาง15คำอ้างกินเรื่อยไป แม้นใกล้ให้มีฝนอย่าร้อนรนจงใจเย็น ให้เสกไส้เทียนชัยเสกให้ได้109,000 แล้วให้นึกเทเวศผู้เรืองเดชในสวรรค์ อิธรพรหมสิ้นด้วยกันตลอดจนถึงชั้นอากนิฏ ฝนก็จะตกหนักเพราะอารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีโรคอันวิปริตจงพินิจพิจารณา เอาทำน้ำมนต์แล้วพร่ำบ่นด้วยคาถา เสกพ่นสัก7 ครามิทันช้าก็จักหาย อาคเนย์นามทิศสาจงหันหน้าไปโดยหมาย เคารพครูบรรยายแล้วจึงร่ายคาถาเอ่ย นารายณ์กืนสมุทรฤทธิรุททิศทักษิณเรื่องฝีเกลื่อนหายสิ้นไม่ต้องกินเสกพริกไทย7 เม็ดเสก7 หนแล้วจงพ่นลงทันใด3 ครั้งก็จะหายสมดังใจจำนง อันหนึ่งใช้เสกปูนสำหรับศูนย์ฝีหัวลง มิช้าฝีก็คงยุบย่อลงในบัดใด ภาวนาลงกระดาษอย่าประมาทจงตั้งใจ ฟันเทียนเอาทำไส้เทียนนั้นไซ1 บาทหนา ลงคาถาล้อมให้รอบตามระบอบอย่ากังขา เท่ากำลังเทวดาตามชันษาผู้เป็นไข้ แล้วจุดบูชาพระอย่าได้ละภาวนาไป มิช้าไข้นั้นไซจะหายดังปลิดทิ้ง หรดีพึงสำเนียกมีชื่อเรียกเป็นสองอย่าง คือนารายณ์คลายจักอ้างกับอีกทั้งพลิกแผ่นดิน มีฤทธิ์และศักดาทั้งเดชาและโกสินทร์ภาวนาเป็นอาจินยำเกรงสิ้นเหล่าศัตรู รำลึกแต่ในใจข้าศึกไซปืนสู้ หย่อนกำลังพลั่งพลูไม่คิดสู้เราต่อไป ถึงแม้คนใจกล้าพอเห็นหน้าก็อ่อนไป ครูเฒ่าท่านสอนไว้แม้สิ่งใดมีประสงค์ สิ่งนั้นพลันต้องได้สมดั่งใจจำนง เพราะคาถาเป็นมั่นคงอย่างงวยงงจงบูชา คุณครูผู้บรรยายท่านเร่ย้ายหรดีทิศสา เมื่อจะภาวนาจงหันหน้าทางนั้นเอ่ย ทิศประจิมนามประหลาดชื่อตวาดฟ้าหิมพานต์ มีเดชอันห้าวหาญดุจช้างสารไม่กลัวตาย พบช้างและปะเสือที่ดุเหลือทั้งโคควาย อีกทั้งโจรดุร้ายก็อย่าได้นึกกลัวมัน จงนิ่งภาวนาพระคาถาไปฉับพลัน เป็นมหาจังงังอันวิเศษยิ่งอย่ากริ่งใจ สัตว์ร้ายและคนพาลไม่อาจหาญเข้ามาใกล้ ให้แคล้วให้คลาดไปจงท่องไว้ทั้งเช้าค่ำ อันหนึ่งเมื่อภาวนาจงหันหน้าอย่าถลำ ทิศประจิมจงจดจำดังแนะนำดังนั้นเอ่ย พายัพนามทิศมหิทธิฤทธิ์นั้นมากนัก ชื่อว่านารายณ์กลืนจักรมีฤทธิ์ศักดิ์นั้นย้อนยอก ครูเฒ่าท่านกล่าวมาถ้าแม้นลูกไม่ออก เอาน้ำใส่ขันจอกแล้วเปล่งออกซึ่งวาจา เสกน้ำทำน้ำมนต์108 หนด้วยคาถา ให้กินอย่ารอช้าพรหมกายาตลอดสี บุตรน้อยจะคอยเคลื่อนขยับเขยื้อนเคลื่อนอินทรีย์ สะเดาะเสกวารีหากไม่มีน้ำกระสาย จงเป่าด้วยคาถาไม่ทันช้าหลุดกระจาย ครูประสิทธิ์บรรยายท่านเล่ย้ายอยู่พายัพ เพื่อเป็นการคำนับตามตำรับอาจารย์เอ่ย อุดรนารายณ์ขว้างจักรนี้เลิศลบ อีกนามหนึ่งตรึงไตรภพสองชื่อย่อมลือจบ ทั่วพิภพเรืองเดชาภาวนาสูดลมไปว่าให้ได้สักสามครา คอยดูที่ฉายาถ้าเห็นเงาว่าหายไป ครานั้นจงชื่นชมคนนับหมื่นหาเห็นไม่ บังตาหายตัวได้ครูกล่าวไว้เร่งบูชา หันพักสู่อุดรทิศแล้วตั้งจิตภาวนา ตามบทพระคาถาที่กล่าวมาแต่ต้นเอ่ย อีสานนามแถลงนารายแปลงรูปโดยหมายภาวนาอย่าระคายศัตรูร้ายแปลกเราไป เมื่อจะสะเดาะแล้วไซเสกให้ได้108คาบ ตั้งใจให้แน่วแน่ครั้นถ้วนแล้วเป่ากระนาบ ต้องหลุดอย่างราบคาบได้เคยปราบเห็นประจักษ์ ถ้าชอบทางเสน่ห์ทำเป็นเล่ห์ให้เขารัก น้ำหอมอย่าหอมนักจงรู้จักที่อย่างดีแล้วเสกให้บ่อยๆอย่างน้อยๆ108ที แล้วเก็บไว้ให้ดีถึงคราวที่จะต้องใช้ เสกอีกสัก7 หนประกายตนแล้วจึงไป เป็นเสน่ห์แก่ผู้ใช้ทั้งหญิงชายทุกภาษา ไม่ว่าคนชั้นไหนแต่พอได้เห็นพักตรา ให้รักด้วยเมตตาประหนึ่งว่าเป็นลูกหลาน แคล้วคลาดเหล่าศัตรูสิ้นทั้งหมู่อันธพาล ครูอยู่ทิศอีสานจงนมัสการแล้วบูชาเอ่ย และนี่คืออุปเทศวิธีใช้พระคาถาอิติปิโส8ทิศ ทุกอย่างต้องประกอบไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวคาถาและพลังจิตอันเป็นสมาธิ อันพระคาถาอิติปิโส8ทิศนี้ มีในตำราต่างๆทั้งอุปเทศหลากหลายแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วอาศัยคุณพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น โดยถอดมาจาก อิติปิโสพุทธคุณนั่นเอง สิทธิการิยะ อันว่าครูบาคณาจารย์เจ้าทั้งหลายประสิทธิ์ประสาทกลบทอิติปิโสครอบจักรวาลไว้ดังกลบทอิติปิโส8ทิศ8บท บทละ5พยางค์รวมได้เป็นพุทธคุณมี56คราวนำมาประกอบเป็นรูปยันต์ที่มีลักษณะวงกลมจะได้หลากหลายรูปแบบเป็นอันมาก มีทั้งอักษรล้านนาอักษรเขมรอักษรขอมอักษรรามัญอักษรมอญอักษรไทยใหญ่อักษรลาวเขินมีมากมาย ด้วยเหตุเป็นที่นิยมกันมาก โดยเห็นปรากฏบนหมวกยอดขุนพลออกศึกของสมเด็จพระนเรศวรก็มีจารึกยันนี้ไว้เช่นกัน ยันอิติปิโส8ทิศที่นิยมเขียนลงบนหมวกนักรบและผ้าประเจียด อุปเทดังเป็นเกราะเพชรรัตน์ยันใหญ่ประกอบด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าครอบคลุมไว้ทั่วร่างกาย บางคนก็สักไว้กลางหัว จักได้คุ้มครองทั้งกระหม่อมร่างกาย ยันนี้มีคุณมากนัก ทางปกปักรักษาป้องกันพยันอันตรายจากทุกสรรพสิ่ง ทั้งมีความไม่มีคมป้องกันภัยจากเขี้ยวเล็บงากระดูกและพิษต่างๆ ทั้งป้องกันภูตผีปีศาจพรายคุณไสยและคุณคนได้โดยพิสดารนัก ใครที่ได้สักยันต์อิติปิโส8ทิศ บอกได้เลยว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและนี่ก็คือเรื่องราวของยันต์อิติปิโส8ทิศ เอาล่ะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังช่องรายการสามแพร่งตีเตือนคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากๆสวัสดีครับ